เอ้ยแม่งมาทางนี้ เอ้า ละตอนนี้เราอยู่ที่ปีกตะวันออกของสถานีเมืองและคุณสตีเนครับวันนี้เรามาในเซต perk ที่มีชื่อว่าเซต perk กันซ้ำนะครับผมเผื่อใครที่ชอบเล่นแล้วแบบเดินฆาตกรซ้ำเนี่ยลองเอาเซต perk นี้ไปใช้ได้นะครับ perk แรกก็จะเป็นตายยากนะครับแล้วก็ความยืดหยุ่นแล้วก็แทงหลังแล้วก็ โทรศัพท์แตกก็กันซ้ำได้ดีมากเลยนะผมว่ามีประโยชน์ที่สุดก็น่าจะ perk อันนี้แหละ perk โทรศัพท์นะครับเพราะว่ามันจะได้ borrow time 80 วินะหลังจากที่เราโดนโชคมาจากตะขอนะครับผม เอามาดูกันว่าตานี้เราเจอพี่ไมเคิลแจ็คสันนะครับผม เรามาปั่นกันเลยนะครับตอนนี้เขาน่าจะเดินหาคนอยู่นะ วันนี้ น่ายังไม่เจอผมนะครับเฮ้ยเรามีลีนาโดไลล่าไม่รู้มันชื่ออะไร มาแล้วเดินขึ้นมาแล้ว อันนี้น่าจะไมเคิลปกติเพราะว่าปกติเราเห็นไมเคิลเขาเล่นแบบเล่นด่านเนี้ยเขาต้องชอบเอากระจก มานะครับ เอามาดูแล้วก็ jump scare นะครับแต่คนนี้ไม่คนนี้ปกติ นะครับกูว่าขั้นสองแล้วเดินตี นะครับ ตอนนี้เพื่อนร่วมทีมเรายังไม่ปั่นกันสักคนนะครับ ตัวไล่กันอยู่ วิ่งเล่นกันอยู่ตรงโถงหลักอย่าลากขึ้นมา อย่าพามันขึ้นมา บอกว่าอย่าพามันขึ้นมาโอ้ fuck ไปเพื่อนไปไปไปมึงไม่โดดไป ชิบหายแล้วไอ้ โดดไอ้เวนไม่โดด ไล่ไม่ได้ไล่ผมนะครับไล่ไปเช็คเครื่องนะครับ นะฮะณจุดนี้ผมลงไปช่วยเมย์กัน เอามันไม่สนใจนะครับ ไปเลยเมกมีกล่องพยาบาลแล้ว เอ้ยแม่งมาทางนี้เอ้า เอาละขอแก้มือนะครับตานี้เนี่ย มา เมื่อกี้แม่งอะไรไม่รู้นะวันนี้เราเจอ น้องหนูซูนุโกะนะครับตานี้ อะไรโอ้โหยัง น่าจะว่าไปหาเมกนะครับตอนนี้ นี่เราก็ปั่นไป ตามเมื่อกี้มันยังไม่ได้ใช้ perk เลยตายห่า มันจะแหลกครั้งแรกแหละมาแล้วนี่ อ๋อ เอาเชี่ยไม่ได้ไล่เมกนี่หว่าไล่กู โอเค มาอย่างตรงนี้พังประตูไปแล้วนะครับ อึ๊บ ชื้ยพังประตูตรงนี้ไปแล้ว ฮึบ ปั๊บ น้องเมกว่าดีพี่ ไม่ปั่นเหรอพี่ เชี่ย มันอยู่ไหนวะ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หุ้ย หาย ชิบหายแล้ว เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย มาแล้วนะครับคน ใจดีที่มาช่วยเราในวันนี้โอ้อะไรกันอยู่ตรงนู้น ถ้าไม่มาไล่เราเราก็ไปหาฮิวนะครับอู้ตอนนี้เหลือ2เครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องเม็กโทมัสกำลังฮิวให้เรานะครับผม ตอนนี้ PS วิดคอนเทนต์นะฮะกำลังวิ่งอยู่กับน้องซูนุกุนะครับมาทางนี้แล้วอีกมันมาแล้วเนี่ย ชิเป่งเลย ชิเป่งเลยไม่มีไม้ไหมเนี่ยไม่มีนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยเราไว้ได้นะสำหรับ perk นี้นะครับ อะไรอ่ะเฮ้ย ก็มาเลยครับน้องโอ้เชื่อตรงนี้ไม่มีไม้แล้วนี่หว่าชิบหายแล้วกูแต่ว่ายังมีแทงหลังนะ เหมือนจะวาร์ปมาดักว่า ไม่มีนะครับ นี่ครับ perk ความยืดหยุ่นนะทำให้เราเปิดกล่องเร็วขึ้นนะครับ ถ้าเราแบบเปิดกล่องเร็วขึ้น 9% เนี่ยผมทำอะไรก็เร็วขึ้นเฮ้ยได้กล่องเครื่องมือมานะ เงี้ยไม่เอ้ยนั้นพีเอสซ่อมอย่างนี้นะผมไปช่วยเคสเอง ตอนนี้พีเอสผมไปดึงเคสน่าจะช่วยเสร็จ เครื่องเสร็จพอดีนะครับเดี๋ยวผมไปเปิดประตูนี้ โอเคก็ไปกันเลยนะครับผม อยู่ไหนกันเนี่ยน่าอยู่ประตูอีกฝั่งหนึ่งครับ ประตูอีกฝั่งนึงอยู่ไหนวะ โอ้ยเชื่อทันไหมน่ะ โอ้ยเชื่อไม่ทัน โอ้โหไม่ทันเชื่อ sorry ว่ะเอสเอ้ย sorry ว่ะน้องเม็ก เจี๊ยบ